ตำปลา ตำปลาพี่น้อง
ลงไป
กินเจหลายมื้อ
เอามา
ใส่จิบ เมื่อไหร่บ้าง
โอ้ย อันนี้มันทาปลาดาบดาบอยู่วะ
เออ เมื่อไว้นะ เสียเวลารอหลายรอบแล้ว ต้องให้คุณประโยชน์เซ็นเนาะ คุณประโยชน์กับคุณประโยชน์
เขาสิว่าหาต่อแล้ว
แม่น คุณประโยชน์สิเซ็นได้บ่ คุณประโยชน์
ได้โจอยู่
เป็นไง บ่แซ่บบ่ ตำปลา พี่น้อง กระเพาะปลายั่วยั่ว มาเด้อ มาเด้อ เข้า